เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอไวท์
สวัสดีครับ การเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น เมื่อมีการเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียนขึ้นที่จังหวัดสงขลาถือเป็นความพยายามในการดึงเยาวชน และผู้ประกอบการในท้องถิ่น ให้หันมาสนใจศึกษาภาษามลายู และเป็นการขยายผลชุมชนต้นแบบที่เรียกว่าบวรโมเดล ซึ่งประกอบด้วยบ้านวัดและโรงเรียนนั่นเองครับ
Nama saya Sidapornจันทรัตนา Saya
นี่คือความสามารถในการพูดภาษามลายูของเด็กจากโรงเรียนบ้านน้ำกระจายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาที่ทำให้ผู้ฟังยิ้มได้และชื่นชม ก่อนที่จะเชิญไปชมการแสดงของเพื่อนเยาวชนจากโรงเรียนแจ้งวิทยาจังหวัดสงขลาที่มาในชุดมโนราตัวอ่อนที่สร้างความประทับใจในจินตลีลาที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี จนทำให้สามารถดัดตนจนผู้ชมอดประหลาดใจไม่ได้ว่าทำได้อย่างไร นี่เป็นหนึ่งในโครงการขยายผลชุมชนต้นแบบและการสื่อสารการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค ร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตรเพื่อต่อยอดความสำเร็จจากโครงการพัฒนาต้นแบบสาธิตชุมชนวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารภายใต้แนวทางการดำเนินงานบวรโมเดลหรือบวรโมเดลที่เน้นการดึงพลังความร่วมมือจากภาครัฐชุมชนสังคมและศาสนาเพื่อสร้างการเรียนรู้ในทุกมิติ และทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านอาเซียน อย่างเช่นการเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียนจังหวัดสงขลาโดยมีโรงเรียนบ้านน้ำกระจายเป็นต้นแบบซึ่งมีการเปิดอบรมหลักสูตรภาษามลายูให้กับเยาวชนและผู้สนใจทั่วไป สสค และมูลนิธิร่มฉัตรยังมีโครงการขยายชุมชนต้นแบบในทุกภาคโดยเน้นไปยังชุมชนชายขอบที่ติดกับเพื่อนบ้านอาเซียนรวมถึงที่จังหวัดเชียงรายอุบลราชธานีและจังหวัดสมุทรสาครด้วย
สสคนี่เป็นองค์กรที่ใหม่ เพิ่งตั้ง สองสาม ปีเนี่ยก็ก็ทำเชิงรุกนะครับในการที่จะทำเป็นต้นตัวอย่างต้นแบบ ก็สสคก็จุดประกายความคิดถักทอความร่วมมือก็มาร่วมมูลที่ร่มฉัตร นอกจากนั้นสสคนี้ก็ก็เป็นองค์กรที่นำเพราะนั้นต้องนำแนวคิดนี้ไปเชิงรุกทำเสร็จแล้วนี่ก็ต้องมีชุมชนตื่นตัวได้ตัวอย่างที่ดีการเห็นตัวอย่างที่ดีมันทำให้เกิดความมั่นใจภาคภูมิใจในในสิ่งที่เราทำก็จะขยายผลต่อๆไป
นับถอยหลัง ห้าร้อยสิบสี่ วันสู่ปีแห่ง เอ อี ซี วันนี้ไปดูการกำหนดเงื่อนไขของแพทย์ต่างชาติที่ต้องการเข้ามาทำงานในอาเซียนติดตามจากกูรูอาเซียนครับ
สวัสดีครับ แพทย์ต่างชาติที่ขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพในประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆ จะต้องผ่านการประเมินและอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานกำกับในประเทศที่รับให้ทำงาน ซึ่งของไทยคือแพทยสภาและกระทรวงสาธารณสุขครับ พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
และของไทยแพทย์ต่างชาติที่จะเข้ามาทำงานต้องสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษและในภาคปฏิบัติจะต้องสามารถสื่อสารกับคนไข้ได้ด้วยจึงจะผ่านเกณฑ์สวัสดีครับ